สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มแพะพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมแล้วพื้นดินแห้งแล้วนะครับ จะพามาดูว่าแพะ จะลงมากิน กระถินข้างล่างกันอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยนะครับผม ครับตอนนี้น้ำก็แห้งนะครับลงเป็นปกติแล้วนะครับพื้นข้างล่างนะครับ หลังจากที่ โดนน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมขังแช่ในคอกประมาณสามวันนะครับ ส่วนกว่าจะแห้งครับรอก็เกือบสองอาทิตย์นะครับ ตอนนี้พื้นดินก็ เริ่มแห้งเป็นปกติใช้การได้แล้วนะครับตอนนี้ส่วนนี้ คือเราเอากระถินนะครับไว้เตรียมไว้ให้แพะนะครับ กินในช่วงเช้านะครับ อันนี้เป็นวันแรกนะที่จะลองปล่อยแพะลงมา ข้างล่างนะครับหลังจากที่ เราทำความสะอาดนะครับ แต่ก็ยังทำไม่หมดนะครับนี่ทำความสะอาดในบางส่วนนะครับ แล้วก็จะลองปล่อย แพะ ลงมาข้างล่างก่อนนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะวิ่งลงมาข้างล่างหรือเปล่าครับหรือว่า เขาจะยังนอนอยู่ข้างบนนะครับเพราะปกตินะครับแพะเขาจะค่อนข้างรักสะอาดนะครับ พื้นที่ เปียกน้ำหรือชื้นแฉะนะครับเขาจะไม่ลงนะครับนี่นะครับ วันนี้เรามาดูปฏิกิริยากันครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับเนี่ยเขากำลังนอนอยู่ข้างบนอยู่นะครับนอนรออยู่ข้างบนนะครับ ชั้นสอง ของคอกนะครับ ซึ่งเขาก็อยู่ได้ประมาณสิบกว่าวันแล้วเกือบสองสัปดาห์แล้วล่ะเขา คงชินแล้วล่ะครับ เขาอยู่ข้างบนตลอดเลยครับ อันนี้ครับ พื้น นี่นะครับ ยังมีรอย เดินย่ำอยู่นะครับเพราะว่า ตอนที่น้ำท่วมผมก็ยังเดินมาให้อาหารแพะกันนะ นี่ครับ นี่ ภาคคอกทีนี้พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ นี่ ส่วนเจ้าแพะ ก็กำลังนอนอยู่กันข้างบนอยู่นะครับ บางตัวก็ ยังไม่ลุกนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ปล่อยลง วันแรกหลังจากที่น้ำแห้งแล้วนะครับ แพะจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เปิดได้เลยครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ นี่เนี่ยโอ้โหวิ่งวิ่งลงเลยนะครับ วิ่งลงมาแล้วนะครับ วิ่งลงมาแล้วนะครับนี่ฮะนี่ฮะ วิ่งลงมาแล้วนะครับ บางตัวก็ยัง อึดอัดอยู่นะครับ นี่ฮะ วิ่งลงมาแล้วนะครับ วิ่งลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มากินกระถินกันแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ลงมาข้างล่างนะครับ วันนี้ได้มารีแลกซ์กันนะครับ นี่นะ มีตัวเล็กตัวน้อยมากันเต็มเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ได้กินกระถินได้ลงมาข้างล่างนะครับ สัมผัส พื้นดินบ้างนะครับ หลังจากที่นานแล้วไม่ได้สัมผัสพื้นดินเลยนะครับ นี่เจ้าพ่อพันธุ์นะครับ เจ้าบุญสมนะครับ กว่าจะเดินมาอึดอัดยืดยาดเหลือเกินนะครับ ต้องรอให้ตัวมีอารมณ์ก่อนหรือไงก็ไม่รู้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ แสดงว่าพื้นนี้ เป็นปกติแล้วนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะว่าดูปฏิกิริยาของแพะนะครับ ลงกันมาอย่างที่ เหยียบพื้นได้สบายเลยนะครับ ไม่มีการอิดออดแล้วนะครับ นี่นะครับ พื้นดินก็ยังมีชุ่มๆน้ำนิดนึงนะครับ ยังชื้นอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับเปียกนะครับ นี่ ก็ยังถือว่า แพะยังลงมากินนะครับ นานๆได้ออกมากินทีคงจะดีใจนะครับนะครับ ตอนนี้สนใจกินกระถินก็อย่างไรกระถินเช้านะครับ นี่นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับผม